อาจารย์สมชัยเห็นยังไง
ผม
ต้องไปคุยสวแบบเปิดใจด้วยมิตรไมตรีหรือช่างเขาไม่ต้องแคร์เหมือนที่อาจารย์พรชัยเสนอครับ
ผมยังคิดว่า ไปทีละขั้นนะฮะในขั้นแรกซึ่งจะต้องมีการโหวตในที่ประชุมรัฐสภาเพื่อเลือกนายกรัฐมนตรีเนี่ย ก็ว่าไปตามเกมก่อนนั่นก็คือหมายความว่าเอาละก็ให้ความสำคัญต่อเสียงของสวนะครับว่าเขาจำเป็นจะต้องมีจำนวนหนึ่งมาช่วยโหวตเพื่อให้เกิน376เสียงนะครับดังนั้นเมื่อเห็นความจำเป็นดังกล่าวเนี่ยการเจรจาการพูดคุยการชี้แจงเหตุผลโดยเฉพาะยิ่งการสร้างการยอมรับนะให้รู้สึกว่าเนี่ยประเทศเนี่ยเรามอบประเทศให้แก่คุณในการไปบริหารได้โดยเกิดความสบายใจไม่ก่อให้เกิดความเสียหายใดๆเนี่ยก็ต้องพยายามในการพูดคุยก่อนณวันนี้เนี่ยผมยังไม่เห็นสิ่งที่เป็นรูปธรรมในการไปพูดคุยในทางเปิดนะทางลับผมไม่รู้นะแต่เห็นประเภททางเปิดก็คือว่าไปนู่นบ้างไป หาสภาอุตสาหกรรมบ้างไปหาผู้ใช้แรงงานบ้างนะครับแล้วก็ยังพูดไม่เหมือนกันอีกอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็กลายเป็นเหมือนกับว่ากลุ่มซึ่งเขาควรจะต้องไปหาเนี่ยกลับไม่ค่อยได้ไปหา คือต้องคำนึงถึงครับว่ามือที่จะยกให้กับเขาเนี่ยไม่ใช่มือนอกสภาแต่เป็นมือในสภาถูกไหมครับคือมือนอกสภาเนี่ยยังเก่งก็เป็นการให้กำลังใจเป็นการหนุนช่วยเป็นการสร้างความชอบธรรมจากภายนอกแต่ท้ายสุดเนี่ยมือที่สำคัญคือมือในสภานะ750 คนที่จะช่วยกันยกดังนั้นก็จะต้องพยายามสื่อสารให้เกิดความเข้าใจและก็ยอมรับกันก็ยังจำเป็นแหละครับไปคุยดีกว่านะ
<laughs> อย่าถึงขนาดไม่แคร์
อย่าถึงขนาดว่า ไม่แคร์เลยนะครับ
คือ ผมไม่อยากขัดใจอาจารย์นะ แต่ถ้าคิดตรงนี้ทุ่งลาเวนเดอร์
ครับ
มันหอม มันชวนฝันแต่สภาพความเป็นจริงเนี่ยมัน คุณวรวิทย์มันเป็นไปได้ไหมล่ะทำข่าวมานานเนี่ย
ไปอ้อนวอนไปอธิบายสารพัดเหตุผล
ใช่ไหมผมฟัง 3 บก.ผมนั่งฟังเนชั่นทั้งวัน ยังโอ้โห ผมฟังแล้วเนี่ยดูแล้วเนี่ยมันไปไม่ได้เอาโอกาสมันยากมาก
โอกาสยาก คือถ้าเราเทียบกับในประวัติศาสตร์เรื่องโหวตแก้รัฐธรรมนูญปลดล็อกอำนาจสวเลือกนายก
ยังไม่ได้ อาจารย์กับผม
รับร่างแก้รัฐธรรมนูญของประชาชนอะไรแบบนี้
อาจารย์แก้กับผม2 คน272ไม่ให้สวมีอำนาจโหวตนายก
ไม่เห็นทิศทางมาก่อน
ไม่รับไม่เห็นทิศทางมาก่อนไม่รับการตอบสนองถูกไหมอาจารย์
แล้วอะไรมันจะมาเปลี่ยนแปลงความคิดเขาได้
ถูกต้อง ถูกต้องถ้าเขาคิดตรงนั้นแล้วเนี่ยเราสองคนทำเสร็จแล้วถูกไหมอาจารย์
อาจารย์สุดท้ายอาจารย์พรชัยสุดท้ายซีนารีโอของอาจารย์ถ้าอาจารย์ตอบตั้งแต่ตอนต้นว่าโอกาสคุณพิธายากเนี่ยแล้วมันจะไปยังไงต่อในมุมอาจารย์
คือผมสรุปตรงนี้เลยนะครับผลสุดท้ายคำตอบก็คือต้องไปนายกคนนอก นะครับถ้าสมมติเพื่อไทยเนี่ยตั้งรัฐบาลไม่ได้ก็คือถ้าทีมพิธาไปไม่ได้เนี่ยเอานายกเพื่อไทยยังไปไม่ได้อีกยังสรรหานายกไม่ได้ต้องไปนายกคนนอกนะครับหลังจากนั้นแล้วเนี่ยถ้าก้าวไกลกับเพื่อไทยเนี่ยยังจับมือกันอยู่เนี่ยผลสุดท้ายเนี่ยทั้งซีกกับฝ่ายค้านเก่าเนี่ยจะรับชัยชนะในที่สุด นะตรงนั้น
แต่นายกคนนอกก็มันต้องเกิดจากเพื่อไทยก้าวไกลเห็นชอบก่อน
ไม่ใช่คือผมพูดว่าเพื่อไทยก้าวไกลเนี่ย เห็นนายกคนนอกหรือไม่เนี่ยเขาต้องเห็นชอบก่อนเสียงไม่ถึงถูกไหมอาจารย์เขาต้องเห็นชอบก่อนแต่ถ้าสมมติไม่เห็นชอบเนี่ยตรงนั้นเนี่ยมันก็ไม่ใช่จำเป็นอะไรไม่สำคัญอะไรแต่สำคัญที่สุดคือการจับมือกันไว้
ตรงนี้ต่างหาก
ตรงนี้ต่างหาก
ที่จะดันไปให้สุดได้
ใช่และตรงนี้เราไม่ต้องเกรงสวเลยตรงนี้เราไม่เกรงสวเลย
ครับอาจารย์สมชัย scenario สุดท้ายที่อาจารย์มองเห็นสั้นๆครับตรงนี้
คือผมมองแค่ช็อตที่2ว่าถ้าในกรณีที่ทางพิธาเนี่ยไม่สามารถที่รับความไว้วางใจในขั้นของสวได้ที่ประชุมร่วมของสวได้นะฮะ ผมคิดว่าในการทดลองการพยายามขั้นต่อไปที่โดยเพื่อไทยเนี่ยน่าจะสำเร็จ นะครับเพราะว่าเพื่อไทยเองเนี่ยผมคิดว่าเขาน่าจะมีวิธีการในการสื่อสารกับสวแล้วก็ทำให้สวเกิดการยอมรับ
เป็นแคนดิเดตจากทางเพื่อไทยโดยที่ก้าวไกลยังเป็นพรรคร่วมอยู่นะอาจารย์นะ
ใช่ครับ ใช่แต่ก้าวไกลจะต้องเป็นพรรคร่วมไม่มีความจำเป็นจะต้องไปจับมือกับพรรคอื่นๆเพื่อจะไปทำให้มีคะแนนเสียงมากขึ้นหรือทำให้สวไว้วางใจ
ครับ เอาละครับติดตามกันแบบช็อตต่อช็อตจริงๆวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านที่มาร่วมวิเคราะห์